กลปืนกลโซ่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 ปืนกลโซ่
กราบสวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ปืนกลโซจ้า ห่างหายจากช่องนี้ไปนานมากนะครับประมาณ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็มาอัพคลิป Story IG ไว้นะการทำ Story IG ไว้นะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะฮะแต่ครั้งนี้คือเรามีเวลากลับมาแล้วนะทุกคนเราสัญญาว่าเราจะทำคลิปให้ได้ดูกันบ่อยๆ นั่นเองนะฮะก็จะมีคลิปเรื่องของการแต่งรูปรีวิวแอปพลิเคชันต่างๆรีวิวแอปถ่ายรูปรีวิวแอปแต่งรูปหรือว่าแอปอะไรที่น่าสนใจเราก็จะนำมารีวิวนั่นเองแล้วก็เราอาจจะมีช่วงไปซื้อของหน่อยไหมหรือว่าช่วงกินหน่อยไหมมาให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะแต่ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่นั่งอยู่ในห้องกันก่อนเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยมีคำถามมาจากคลิปเก่า ซึ่งตอนนี้คลิปเก่าเราปิดไปละเพราะว่ามันคือเป็นคลิปตั้งแต่ปี 2019 ละเราก็มีความรู้สึกว่ามันควรที่จะต้องได้รับการอัปเดตสำหรับชาว iOS นะฮะสำหรับใครที่ไปโหลดแอปพลิเคชันแล้วแล้วไปเผลอเฮ้ยลองสมัครฟรีซิ7วันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วว่าแอปพลิเคชันหลายแอปอะส่วนใหญ่เขาจะมีฟังก์ชันในการเติมเงิน เพื่อที่จะใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมในแอปพลิเคชันนั้นๆ และเขาก็จะมีการตลาดโดยการที่ว่าเขาจะทำมาก่อนให้ฟรี 7 วันอะไรเงี้ยแล้วคนที่ไม่รู้อย่างเราๆหรือว่าใครที่ไม่รู้เนี่ยก็จะกดทดลองฟรีไปก่อน 7 วัน แล้วพอหลังจาก 7 วันปุ๊บอ้าวผลสุดท้ายไม่ได้ยกเลิก พอไม่ได้ยกเลิกเราเป็นยังไง ปากแดง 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 ไม่ใช่นะทุกคน พอไม่ได้ยกเลิกแล้วเป็นยังไงนะฮะ บางคนอาจจะมีบิลมาเรียกเก็บ แล้วคือแบบ เฮ้ย ฉันไม่ได้ซื้อ ฉันไม่ได้จ่าย ฉันไม่สนใจ ฉันไม่จ่ายดีกว่า หลังจากนั้นไม่สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เพราะอะไร มียอดค้างชำระอยู่นั่นเอง มันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่บางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันแบบไม่ได้ใช้ทำไมฉันมีหนี้สินอยู่ตรงนี้ 3,000 4,000 5,000 บางคนไม่รู้วิธี ก็ยอมจ่ายไปยอมจ่ายแต่ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนั้นแบบจริงจัง ก็เลยเหมือนเสียเงินฟรีนะฮะโอเค เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาดูดีกว่าว่าการยกเลิกแอปพลิเคชันเสียเงินในปี 2020 นั้นใน iOS ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันเป็น iOS 13 นะทุกคน ใน iOS 13 นั้นสามารถยกเลิกได้อย่างไรบ้างนั่นเองจ้ะอ่ะโอเคสำหรับใครที่มี iPhone อยู่ในมือนะตอนนี้ก็ลองทำตามได้นะ เพื่อที่จะทำการเช็คไปด้วยว่าเฮ้ยเรามีแอปพลิเคชันที่ต้องเสียเงินอยู่หรือเปล่า แล้วควรที่จะต้องยกเลิกไหม มันราคาเท่าไหร่กันบ้างอะไรแบบนี้นะฮะโอเค ทุกคนอันดับแรกนะเราก็เข้ามาตรงที่คำว่า setting หรือว่าคำว่าตั้งค่าในภาษาไทยนั่นเองนะทุกคน แล้วพอหลังจากที่เข้ามาปุ๊บ เราก็จะเห็นเลยหน้าโปรไฟล์ของเรา ข้างบนที่มีชื่อเราเห็นปะบางคนอาจจะตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้นะ iPhone 6s iPhone 10 iPhone XSX ก็แล้วแต่ตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่คือมันคือโปรไฟล์ของเราที่มีรูปกลมๆที่เป็นรูปเรานะทุกคน เราก็ทำการคลิกเข้าไปเลยนะฮะ กดเข้าไป หลังจากกดเข้าไปแล้วเราก็จะเจอหน้าแบบนี้นั่นเองก็จะมีชื่อเราอยู่ข้างบน ก็จะมีหัวข้อชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะฮะรองลงมาก็จะเป็น password แล้วก็ security คือรหัสผ่านแล้วก็ความปลอดภัยนั่นเอง แล้วก็จะมี payment shipping รูปแบบในการชำระเงินว่าเราผูกอะไรไว้บ้าง ผูกบัตรเครดิต หรือผูก True Money Wallet เราก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้นั่นเองนะ และที่สำคัญกับคอนเทนต์ในวันนี้ก็คืออันนี้เลยทุกคน อันล่างสุดกับคำว่า subscription หรือการสมัครสมาชิกนั่นเองนะทุกคน หลายคนไม่ได้เข้ามาเช็คตรงนี้ไง บางคนบอกฉันจะยกเลิกยังไง มายกเลิกตรงนี้เลย เรากดเข้าไปเลยนะฮะทุกคนใน subscription หลังจากที่กดไปแล้วนะเห็นปะทุกคนมันจะมี 2 ก้อนใหญ่ๆ ก็คือสถานะแรกก็คือ active สถานะการใช้งานอยู่ นั่นหมายความว่าแอปพลิเคชันเหล่านั้นกำลังทำงานอยู่กำลังคิดแบบรายเดือน หรือรายปี หรือราย 3 เดือนในแบบที่หลายๆ คนนั้นสมัครไป ที่บางคนแบบเฮ้ยกดสมัครไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เราไม่เห็นอะไรแบบนี้เพราะบางทีอ่ะบางแอปพลิเคชันอ่ะทุกคนเวลาจะสมัครอะไรอ่ะลองดูดีๆว่าเฮ้ยทดลองฟรี 7 วัน แล้วมันจะมีคำเล็กๆอ่ะหลังจาก 7 วันแล้วนั้นก็จะเป็นรายปี บางแอป 3,000 ต่อปี บางแอป 3,500 ต่อปี เราก็จะเสียตรงนี้นั่นเองนะทุกคนดังนั้นคือต้องดูให้ดีๆ นั่นเองอ่ะหลังจากที่เราเห็นแล้วเฮ้ยมันมี Active อยู่แล้วฉันไม่ได้สมัครเลย ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ปืนจะยกเลิกแอปพลิเคชัน Omelet Arcade ก็คือแอปพลิเคชัน stream เกมนั่นเองแบบ ฉันก็กดเข้าไปเลยในแอปพลิเคชันนั้นนะทุกคนกดปุ๊บนะพอกดเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะเห็นรายละเอียดว่าเราสมัครเป็นรายเดือนไว้ 259 บาทนะฮะทุกคน และให้ทุกคนดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ ตรงรายละเอียดนะทุกคนแอปพลิเคชัน มันจะเขียนว่า next billing ก็คือบิลที่จะเรียกเก็บหรือว่าบิลต่อไปที่มันจะต่ออายุอ่ะคือวันไหนนะฮะอันนี้ของปืนมันจะขึ้นเป็น 16 June ก็คือวันที่ 16 เดือนหน้านั่นเอง ถ้าเรายกเลิกก่อน 16 เดือนหน้านะฮะทุกคนเดือนหน้าเราไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าสมมติว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยเพิ่งเข้ามาดูวันที่ 17 แต่มันคือมันคิดเงินไปแล้วเราทำยังไงยกเลิกได้ไหม ยกเลิกได้ แต่แอปพลิเคชันนั้นเราก็จะได้ใช้ฟังก์ชันที่มันเป็นฟังก์ชันซื้ออะต่อไปอีกจนถึงวันที่ 16 เดือนหน้านั่นเอง pattern ในการเรียกเก็บเงินของแอปพลิเคชันเหล่านี้จะเป็นการเรียกเก็บเงินล่วงหน้า ดังนั้นถ้าสมมติว่ามันเกินมา แล้วเรามันจ่ายไปแล้วอะทำยังไงมันทำอะไรไม่ได้ นอกจากว่าเราจะอีเมลไปบอกทางแอปพลิเคชันว่าฉันอยากจะขอยอดเงินคืนอะไรเงี้ยก็ต้องไปติดต่อกับทางแอปพลิเคชันแล้วอะไรเงี้ยโอเคไหมทุกคน ดังนั้นคือพอเราเห็นปุ๊บเราก็กด cancel ได้เลยนะทุกคนอันนี้ปืนจะกด cancel นะพอกด cancel เนี่ยแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยมันก็จะถามนะว่ายืนยันการ cancel ถูกไหม อะไรแบบนี้เนี่ยแล้วนางก็จะบอกว่าเราเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 16 June นะ เราก็กด confirm ได้เลย และแอปพลิเคชันที่เราเสียเงินไปนะตอนนี้ต่อให้เรายกเลิกบิลแล้วก็ตามนะฮะเราก็ยังคงใช้ได้จนกว่าวันที่มันจะมาเรียกเก็บอีกหนึ่งรอบบิลนั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากที่กด cancel เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเราก็ลองออกไปดูนะอันนี้คือยัง active อยู่นะทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะว่ารอบบิลมันคือวันที่ 16 วันนี้เราถ่ายคลิปวันที่ 19 เพิ่งผ่าน 16 มาเพราะว่าฉันเพิ่งสมัครมาถูกปะฉันเพิ่งสมัครมาได้ 3 วัน แล้วฉันก็มายกเลิกแล้ววันที่ 19 สมัครวันที่ 16 ยกเลิกวันที่ 19 ดังนั้นคือแอปพลิเคชันจะใช้ได้จนถึงวันที่ 16 เดือนหน้านั่นเองนะทุกคน ดังนั้นคือไม่ต้องตกใจ เราก็สามารถกด เช็คซ้ำอีกทีนึงก็ได้ว่าเฮ้ยฉันได้ยกเลิกแล้วจริงๆนะเนี่ยแล้วก็กดซ้ำเห็นไหมมันจะไม่มีการติ๊กถูกใดๆทั้งสิ้นละ มันก็จะไปสิ้นสุดวันที่ 16 ที่เราทำการสมัครไว้แค่นั้นเอง พอหลังจากวันที่ 16 ปุ๊บนะฮะทางแอปพลิเคชันที่ Active อยู่ตรงนี้ มันจะลงมาตรงที่มันหมดอายุไปแล้วด้านล่างนั่นเองนะทุกคน ดังนั้นคือใครที่ไม่แน่ใจก็ลองเข้ามาเช็คในตรงนี้ได้นั่นเองเนาะ ดังนั้นคือแอปพลิเคชันที่มันลงมาอยู่ข้างล่าง ทุกคนไม่ต้องกลัวละ ไม่มีเรียกเก็บอย่างแน่นอนนะทุกคน โอเคไหม ตามนี้ แต่ถ้ายัง active อยู่ก็กดเข้าไปแล้วก็ยกเลิกได้เลยนั่นเองจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ พี่ขาแล้วถ้าเรายกเลิกไปแล้วแล้วเราแบบไม่ชัวร์จริงๆ ว่ามันยกเลิกไปแล้วหรือยังนะฮะ ก็สามารถมาเช็คได้แบบนี้เลย เช็คดูว่าเฮ้ยเราติ๊กออกติ๊ก cancel แล้วหรือยัง แล้วบิลวันสุดท้ายคือวันไหน หลังจากที่เรา cancel ปุ๊บ พอบิลวันสุดท้ายมาเรียกเก็บแล้ว เราก็อาจจะต้องมาเช็ควนอีกสักหนึ่งทีว่าเฮ้ยมันลงมาอยู่ในช่องของหมดอายุแล้วหรือยัง ถ้ามันลงมาอยู่ในช่องหมดอายุเรียบร้อยแล้วนั่นคือแปลว่าเราไม่ต้องจ่ายอีกต่อไปแล้วนะทุกคนนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ส่วนแอปพลิเคชันไหนที่มันเป็นสมัครรายปีไปแล้ว แล้วฉันผูกบัตรเครดิตไว้ แล้วมันหักเงินไปแล้วรายปี 3,500 บาทอะไรแบบนี้ เราจะทำอย่างไรได้บ้าง อันนี้ปืนแนะนำนะทุกคน เพราะว่าปืนก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนาะ ปืนก็แนะนำว่าให้ติดต่อกับทาง Apple ไปเลยนะ ส่งอีเมลไปหรือไม่ก็พิมพ์คำว่า Apple Thailand ข้างใน Google แล้วมันจะมีเบอร์ติดต่อ เราสามารถโทรไปได้เลยบอกว่าเออเนี่ย ถ้าเราอยากจะเอายอดเนี้ยคืนได้ไหม เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจจะสมัคร เพราะว่าสมัครฟรี 7 วัน แล้วลืมกดยกเลิกมันก็เลยกลายเป็นสมัครเป็นรายปี แอปพลิเคชันนี้ฉันไม่ได้ใช้จ่าย ก็ลองไปต่อรองกับทาง Apple ดูนะ ทาง Apple อาจจะช่วยได้ อาจจะช่วยแบบติดต่อกับทางแอปพลิเคชันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะนั่นเองนะฮะทุกคน ก็เป็นว่าวันนี้เราก็มาแนะนำเท่านี้แล้วกันนะฮะ ใครที่ยังสงสัยว่าตัวเองยังติดหนี้ทางแอปพลิเคชันอยู่หรือเปล่า ก็ลองมาเช็คได้ก่อนนั่นเองนะ ดังนั้นคือเวลาเราโหลดแอปพลิเคชันอะไรมา เราต้องดูดีๆนะว่าบางทีมันทดลอง7วันก็จริง แต่หลังจาก 7 วันแล้วมันอาจจะเป็นรายปีหรือรายเดือน ดังนั้นคือต้องดูตัวหนังสือเล็กๆนั่นด้วย บางคนรีบไงโอ้ยฟังก์ชันนี้ฉันอยากใช้จังเลยฉันลองกดเข้าไปดูดีกว่า 7 วันเองนู่นนี่นั่น พอกดเข้าไปปุ๊บอ้าวลืมยกเลิก กลายเป็นหนี้ กลายเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวนะทุกคน ดังนั้นคือใครรู้วิธีแล้วก็สามารถไปเช็คของตัวเองได้เลยนะตอนนี้นะทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีนั่นเองจ้ะโอเคสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองแล้วเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะฮะส่วนใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ถ้าพูดจาไม่ดีหรือว่าพูดจาติดขัดหรือพูดจาไม่ถูกจริตอะไรใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะทุกคนเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้าบ๊ายบาย